ครับพี่น้องเฮากลับมาพ้อกันอีกคือเก่านะครับผมมื้อนี้ก็ มีโอกาสได้มาเล่นทาง บ้านหมอลำเด้อพี่น้องเด้อ ทางบ้านหมอลำทางบ้านหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับโอ้เมื่อกี้นี่ไก่สำนักงานหมอลำเพิ่นไป ส่งยิ่งใหญ่อยู่นะครับผม เดี๋ยวพามาเบิ่งควายทางบ้านหนองโก ตำบลแพงอำเภอ โกสุมจังหวัดมหาสารคามครับ ปาดควายแม่นี่เนี่ยมากำไรงามเด้อ <laughs> กะว่าไม่อย่างนะครับพี่น้องเฮาผมกะนำเสนอเรื่องเล่าของควายอัตลักษณ์นะครับผมก็คือควายไทยเฮานะครับผมช่วงนี้ผมปล่อยคลิปลงไปก็มี 2-3 คลิปผมเว้าเรื่องจอมนะครับผมก็ จริงๆแล้วผมก็นำเสนอไปผมก็ค้นคว้าข้อมูลมาจาก อินเทอร์เน็ตแน่ถามผู้รู้แน่นะครับ พี่น้องเฮาบางคนมันก็ว่ามันบ่ถูก จริงๆก็บ่ฮู้ว่าผู้ใดผิดผู้ใดถูกล่ะพี่น้องก็ผู้ใดฮู้จักก็ว่าก็เข้ามาเม้นก็ซอยเบิ่งซอยพี่ซอยน้องเฮาเบิ่งนะครับเพราะว่า เรื่องขวัญควายนี่ผมว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับผมพี่น้องเฮาควายทุกตัวก็ ควรจะมีขวัญนั่นล่ะถ้าบ่มีขวัญนั่นคือผิดปกตินะครับพี่น้อง แต่ว่าเว้าถึงคลิปของผมสาระก็คือผมนำเสนอเรื่องเล่าวของควายไทยเขาอัตลักษณ์เด้อพี่น้องเด้อเพราะนั่นก็ เรื่องขวัญมันก็เดี๋ยวอันใดที่พ่อบอกพี่บอกน้องได้ก็ เดี๋ยวผมก็สิหาข้อมูลดีๆมาบอกอันใดที่ พี่น้องเฮาแฟนเพจผู้ฮู้จักก็ซอยบอกกันนะครับพี่น้อง แต่ธรรมชาติของควายก็ควรจะมีจอมมีขวัญครับคันบ่มีนั่นคือเป็นเรื่องปกติหรือเป็นเรื่องผิดปกติเด้อพี่น้องเด้อ ของเฮานี่บ้านใดครับ
บ้านหนองโก
บ้านหนองโกเนาะ
ครับ
บ้านนี้ผมอยู่กับผู้ใดครับเนี่ย
ไอ้ธนาวิทย์
ธนาวิทย์
ไอ้วิทย์
เป็น เกษตรกร
เจ้าที่อบต
โอ้เป็นเจ้าหน้าที่เทศบาลอบต.
บ้านลาน
บ้านล้านนะครับพี่น้องเฮาก็มาทางสายเดียวกันนะพี่น้องก็ เป็นเกษตรกรสายไหมของช่องผมนะครับผมจริงๆก็เพิ่นว่า
สมาชิกไหมครับ
ได้ไปไสทางใดทางหนึ่งมันสิได้ไปดูนี่ผมมาสารคามเที่ยที่3แล้วครับพี่น้อง พามาเบิ่งควายโค้มงามๆเลยนะครับผมเอาเข้ามาว่ากันเลยครับแม่นี่มาได้ทางใดครับอาจารย์ครับ
มาจากหนองบัวครับแม่มัน
มาได้หนองบัวลำพูป่ะ
แม่นกับลูกสาวตัว
นี่เนาะลูกสาวเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
อ้าโธ่ลูกสาวเพิ่นแม่พี่น้องเฮาพุ่นล่ะ ผีเสื้อเขาเต็มวงตาเลยเดี๋ยวมาเบิ่งแม่เพิ่นก่อนครับพี่น้องเอาจานวัดให้ผมเบิ่งนะครับ วัดใส่หมองนอกหลังเพิ่นนั่นแหละครับ อุ้ยควายแม่นี่สูง
140บ่
ผมต้องเข่าทั้งหน้าแม่นครับเข่าทั้งหน้า140 เซนครับพี่น้อง140 เซนบวกลบไป1 เซนเด้อ
ครับผม
เพิ่นได้ลูกจักโตแล้วครับ
ตัวสามอยู่ในท้องครับ
โต3ในท้องอันนั้นโต2เนาะ
ครับผม
อันนั้นลูกตัวใดครับนั่น
ลูกยกมงคลครับ
อุ้ยจักปีแล้วครับ
มีใบมีหลอด ประมาณปีหนึ่งครับ
ประมาณปีหนึ่งเนาะ
ครับผม
ป้าลูกยกมงคลตัวนี้ผีเสื้อเขาเต็มวงตานี่ครับพี่น้องขวัญอยู่ตรงเนี้ย พวงคนเพิ่นก็ว่าขวัญสองทางนะครับผมแต่ว่าผมเข้าไปค้นในอินเทอร์เน็ตเพิ่นบอกว่าขวัญพญากลางจ้อง ตำราเก่าเล่มหนึ่งก็ว่าขวัญพญากลางจ้องนะครับผมแต่ว่าพี่น้องพวงคนก็บอกว่าขวัญสองทางก็บ่เป็นหยังนะครับพี่น้องควายเพิ่นมีขวัญถือเป็นเรื่องปกตินะครับผมถ้าบ่มีนั่นถือเป็นเรื่องผิดนะครับขอแค่ว่าเพิ่นจับเราลึงมือจับเรา บ่ให้ เราเลี้ยงแล้วมันอ้วนมันพี่นั่นผมถือว่าดีนะครับผมพี่น้องเฮา นี่จังควายแม่นี่เฮาก็มาเว้าเรื่องอัตลักษณ์เนาะจารย์เนาะนี่
ครับ
อัตลักษณ์ควายไทยเด้อพี่น้องเด้อนี่ตาแต้ม
แก้มจ้ำ
แก้มจ้ำข้อสามอ่อง
ข้าวใหญ่ดีโพด
แม่นครับข้อสามอ่องป่องข้อขาวป่องข้อขาวกับอ่องนี่อันเดียวกันได้อพี่น้องแต่เว้าให้คล้องจองถุงเท่าซี่กำไลหานะครับผมควายแม่นี่กำไลเก้าด้านหลังกำไลหาด้านหน้าเข้าตรงตามอัตลักษณ์ควายไทยที่สำคัญ เง่าครับ
เย้าเชิด
นี่ครับพี่น้องเข้า ควายแม่นี่เง่าจาก จมูกไปฮอดสุดหางผมว่าประมาณ3 เมตรครับ เมื่อกี้เฮาวัด140เนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
140นี่ลูกสาวเราครับพี่น้องนี่ลูกสาวลูกของยกมงคลเด้อพี่น้องนี่ ตัวนี้ก็มีขวัญสองทางมีขวัญ พญากลางจ้องหรืออันใด <laughs> แล้วก็กำไลเก่ากำไลหาด้านหน้ากำไลเก่าด้านหลังให้กันคู่นี้ว่าเท่าไหร่ครับอาจารย์ครับ
เปิด19 3,000
19 3,000เนาะ
ครับ
เอาคือว่าเอา19
ต่อรอง
5,000
เฮ้ย ซอยคนไปบ่เอาหลาย
เออว่า <laughs> คันพี่น้องมาต่อ19ซื่อๆให้บ่ครับนี่
ไห้คือเขา
ให้คือเก่าเนาะ
เลี้ยงเขาต้มไก่
<laughs> ครับผม ก็โอ้พี่น้องเฮาแต่ว่าเพิ่นในท้องนี่เพิ่นใส่หยังไว้ครับ
ครับบิ๊กเบิร์ด
โอ้ใส่ครับมีใบเนาะ โอ้ พี่น้องเฮาพ่อของดีแล้วบัดนี้ แต่ว่าเพิ่นสิเป็นแม่ทางหนองบัวลำภูบ่ครับ คือเพิ่นเป็นแม่ใหญ่เลยพี่น้องเฮาเขาอุ้มบาทวงเขา
สายหนองบัว
เหย้าอุ้มบาทเลยเด้ครับพี่น้อง อันนี้บิ๊กเบิร์ดนี่คืออยู่ในท้องบ่ครับ
แมน ครับ ครับวันที่ 29
ผสมวันที่26
26 กรกฎาคม
กรกฎาคม 64กำหนดคือ6
ครับ
มิถุนายน 65นะครับพี่น้อง2ได้3ครับพี่น้อง บิ๊กเบิร์ดครับผมสอมีสุวรรณ แต่ไอ้หยกมงคลนี่ก็มีใบเป็นบ่ครับ
แมนครับนี่ไป
ป๊าดนี่ครับพี่น้องเฮาขวัญตกสวาบนะครับผมขวัญยุ่งเข่าแตกนะครับ ลูกหยกมงคลตัวนี้ พี่น้องเฮาลูกหยกมงคลตัวแม่นะครับผมเดี๋ยวผมเบิ่ง ลูกสาวเพิ่นก่อนครับจับได้บ่อาจารย์
จับได้ครับ
ไหมล่ะมาลูกมา
จับได้เมดหูโพด
นี่ครับลูกหยกมงคลตัวนี้นะครับ ไปเขาแก้วนะครับพี่น้อง ไปเขาแก้ว มีขวัญหาบเงินหาบทองอยู่ด้านหลังนะครับผมแล้วก็ขวัญตกสวง ยุ่งเขาแตก โอ้ยเป็นควายแม่อ่างนะครับผมแม่นางตัวนี้ควายอ่างนะครับ โอ้กำไรเก่าด้านหลังกำไรหาด้านหน้าพี่น้อง
ถอนรับประกัน
เราก็ตั้งแต่ไปเปิดควายมานี่เว้าตรงๆเด้อพี่น้องเด้อมาพอควายควม เบอร์นี่เราเปิดราคาซ้ำนี่นี่ผมถือว่า
สุดๆแล้ว
สุดๆนะครับผมถือว่าเปิดแบบเอาใจเกษตรกรคน เดือนดินเลยแหละนะครับผมพี่น้องเฮาเปิดแค่เท่าไหร่ก็อาจารย์เมื่อกี้19 3,000เนาะ
3,000ครับต่อได้อีก
193,000เด้อพี่น้องแต่ว่าคุยกันได้เด้บ่ได้เอาจุดปุดเด้ครับ
ครับ
ถ้าว่าได้ควายเบอร์นี่ผมถือว่าพี่น้องนี่เริ่มต้นคุ้มค่าเลยพี่น้องแฟนเพจผมผู้อยู่ ทางกรุงเทพกรุงไทยทางเมืองนอกเมืองหน้าอยากกลับมาอยู่บ้านอยากกลับมา ทำไร่ทำนาเฮ็ดเกษตร
ลูกสูง120
ครับผมโคมนี่ถือว่ารับไว้พิจารณาครับพี่น้อง ของดีเลยเดี๋ยวผมเบิ่งด้านท้ายเราก่อนครับ แม่เรานี่โอ้อ้างดีครับพุ่นล่ะพี่น้องเฮา เบิ่งดูพุ่นล่ะ หาใช้ได้นี่193,000หาใช้ได้นี่พี่น้อง <laughs> แม่สูง140แล้วก็เหย้านะครับผมลูกหยกมงคลตัวแม่เบิ่งหางเราได้แม่ล่ะพี่น้องโค่นหางโอ้สุดยอดเลยนะครับผม
ได้เร็วก็เร็ว
ครับผม ถือว่าของดีเลยครับเรา แม่เรานี่เป็นควายแบบ เราเก่าดั้งเดิมนะครับผมเบิ่งโค่นเขาเราเป็นควายเราเก่าดั้งเดิมเด้อพี่น้องเด้อโค่นเขาเรา เป็นเขาอุ่มบาทนะครับผมเป็นเขาควายแม่เรานี่เป็นควายเกรด F2 แต่ว่าลูกเรานี่ F3 ครับ ลูกกับ F2 ครับพี่น้อง ลูกกับ F2 ลูกหยกมงคล F2 นะครับผม แม่นี่เป็นควาย F2 คือกันนะครับผม สุดยอดมากๆครับพี่น้องเฮา โอ้พี่น้องเฮาผมว่าบ่ต้องต่อเด้อพี่น้อง <laughs> เอาโลดครับ <laughs> เอาโลดมากินต้มไก่นำกันนี่อยู่นี่นี่เอาโลดว่าถือว่าสุดยอดแล้วนะครับผมคันว่าคะแนนซ้ำนี่นี่ผมถือว่าพี่น้องเฮาสู้ได้ครับ2ได้3ครับพี่น้องหาบ่ได้อีกแล้วนะครับคันว่าเบอร์นี่นะครับเพราะว่าแม่เรานี่ เต็มส่วนหมดนะครับ งามแห้งนะพี่น้องเฮาเบิ้งลูกหยกมงคลตัวนี้เดี๋ยวให้เบิ้ง
เรื่องเลยครับ
นี่ครับพูดละมีขวัญซ่องทางเด้อพี่น้องเด้อ
ตาแก้มผีเสื้อจับดีโพด
ขวัญซ่องทางผีเสื้อจับแล้วก็ข้อสามอ่องนะครับผมกำไลเก้าด้านหลังครับ กำไลหาแล้วก็ขน จอมมาเต็มเคียงดีครับพี่น้องนี่หลังเรา
บ่มีจอยดอกรุ่นเนี่ย
ยังว่า
ขนาดไปเฮ็ด
เฮาเลี้ยงแบบได้
บ่มีเลยครับ
หญ้าอย่างเดียวบ่ครับ
หญ้าอย่างเดียวไปเฮ็ดงานหญ้าถิ่มใส่ห้างแล้วโลด
โอ้นี่ล่ะพี่น้องควายนาเลี้ยง ว่าเอาเบอร์นี่สิไปเอาเบอร์ใดอีก <laughs> บวกลบนะครับผมเอาวัดแล้วครับพี่น้อง138 39บวกลบเด้อพี่น้องควายเพิ่ง เตือนๆบ่เคยออกคอกจักเที่ยบ่ครับ
แม่นครับ
โอ้เนาะ
เขาเจ้าบ่จับบางเทียเขาเจ้าออกมา
แต่ว่าควายแม่นี่ก็อ้างยาวลึกดีคือกันเด้อพี่น้อง138เซนพี่น้องบวกลบเอาเด้อนะครับผมเพราะว่าเรายืนบ่นั่นให้ปานใดแต่ว่า ลูกแรกบ่ครับ
ลูกแรกให้ท้องนี่ล่ะ
มีหยังอันใส่หยังไว้ครับ
ใส่พอบ้านๆ
โอ้ใส่พอบ้าน
แต่ว่าก็พอบ้านซุมื้อมันก็พัฒนาเนาะ
พอบ้านมันก็เป็นพอทางเลือกครับผมเพิ่นก็ก้อนมันสิเป็นพอพันธุ์ได้มันก็ใส่พอดีมากคือกันตัวนี้เขาอุ้มบาทครับพี่น้อง
แม่น ครับ
วงเขาอุ้มบาทนะครับผมมีขวัญสองทางอยู่ด้านหน้า คือกันนะครับผม เรียบโลกอะดีนะครับพี่น้องเรียบโอ้เรียบใหญ่ม่นดีนะ
บ่ได้อาบน้ำมาฮอดมื้อเช้านี่
ครับผม ลูกแรกมันบ่ครับในท้อง
ลูกแรกครับลูกแรก
โอ้ว่าเท่าไหร่ครับผม
เปิดไป 83,000
83,000 เพิ่นเป็นลูกทางใดครับ
ต่อได้อีก ลูกกลมนี่
ลูกกลม
แมน
ลูกกลมปศุสัตว์เนาะ
แมน
ป้าดพี่น้องเฮาควายลูกกลมผมบอกแล้วผมบอกอยู่สุคลิปพี่น้องเฮาว่าควายลูกกลมนี่บ่ขี้ไล่นะครับผมคือกรมปศุสัตว์นี่เพิ่นสิมีพอพันธุ์ ดีๆที่เพิ่นคัดไว้แล้วมาให้พี่น้องเกษตรกรเฮาเป็นทางเลือกนะครับ อาจจะราคาบ่สูงส่ำเพิ่นแต่ว่าเป็นทางเลือกสำหรับพี่น้องเกษตรกรสายประหยัดเด้อพี่น้องเด้อ
6 เดือน ก็
ใส่6 เดือนแล้วแม่นบ่ครับโค้มตัวคือโค้มหลอดครับ
แมน โค้มตัวครับ
โอ้อยู่แสดงว่าอยู่สารคามเฮานี่เนาะ
แมนครับ
โอ้ควายแม่นี่ลูกกรมปศุสัตว์ครับพี่น้องเฮาแถมลูกแรกลูกแรกตัวใหญ่ปานนี้นี่โอ้ ถือว่าได้ลูกบ่ขี้ไล่ครับถ้าแม่ใหญ่ขนาดนี้นะ แม่นี่เมื่อกี้วัดได้ประมาณ138 39นะครับ
39บวกลบ
พี่น้องก็บวกลบเอาเปิดเท่าใดก็ครับ
83,000
83,000คุยได้อีกเนาะ
คุยได้อีกส่งค่ารถพร้อม
โอ้พี่น้องเฮา
เลี้ยงต้มไก่น้ำอีก
พุ่นละ พี่น้องอย่าให้ผมลงพ่อ500วิวเด้อพี่น้องคัน 83,000 ได้ควายเบอร์นี้นี่ เฝ้าเอาเด้อพี่น้องเฮาเดี๋ยวมันสิบ่ยั้งนะครับ อันนี้เว้ากันแบบภาษานั่นเลยเด้อเพราะว่าแต่ผมไปเปิดควายมาหลายหม่องผมกะ บางหม่องผมก็คันแขวอยู่ <laughs> แต่ว่าบางหม่องผมก็มักนำเพิ่นอีหลีนะครับผม
ครั้งแรกเอาใจแฟนเพจ
ครับผม แต่นี่ยังอาจารย์วิทย์นี่เราก็เป็นเกษตรกร ช่องไอ้สายไม้ของช่องผมแล้วก็โอ้มาพ้อกันมื้อนี้มีแต่ของดีๆของใหญ่ๆครับพี่น้อง จักแม่โค้ม2+1เมื่อกี้นี่ก็บ่เป็นของควายครับ มันน่ะพี่น้องเฮามีเงิน จังแม่นี่สำหรับผู้มีเงินแสนนี่มีเงินอยู่แสนหนึ่งนี่มาเอาแม่นี่ไปนี่ได้ลูกในท้องพร้อมนี่ แถมบ่ถึงแสนนี่ผมว่าพี่น้องเฮาฟ้าวมาเอานะครับผมก่อนมันสิหมด 80,000 เท่าไหร่ก็ครับ
3,000
83,000 เนาะ
ครับส่งฮอดหมองถือกัน
ส่งฮอดหมองถือกันส่งค่ารถพร้อมต้มไก่สู้กันกินพร้อม
แมน
แล้วก็คุยได้พร้อม
แมน
เอาสุดยอดเลยครับพี่น้องเดี๋ยวเบื้องหลังปะบูเราจักหน่อย ครับผมนี่หลังเรางามเลยพี่น้องเฮา
ปูดีโพด
โอ้ยควายเคียงเต็มดีแห้งนะครับผมนี่มีขวัญภาพเงินหาบท่องสองสายคาดนะครับผมก็คืออยู่ตรงนี้แล้วก็คาดไปทั้งหลังพุ่นนะครับผม สุดยอด แต่ว่าควายบ่เคยออกคอกเลยอยากเตือนจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อมันก็มีวิธีเอาอยู่ครับพี่น้องควาย นั่นเฮาก็จับดูๆอาบน้ำให้เพิ่นดูๆแล้วก็ลึงเองนะครับผม
แมน
บ่ยากดอกนะครับ พุ่นล่ะวงเขาอุ้มบาทงามครับพี่น้อง ดีบ่ดีพี่น้องเอาไปยืนดีๆวัดดีๆอาจจะถึง140นะครับ
มันกล้วยไม้พร้อมกล้วยตัวแรก
ครับผม
ไปได้อีกไกลนัดหน้าฟาร์มครับมือไม้หัดเลี้ยง
ครับผม ครับผม
บ่รู้สิเฮ็ดหยังเสริมก็เฮ็ดไปซะนั่นล่ะ
ครับผม แต่ว่าปกติอาชีพ จริงๆเฮาก็รับราชการเนาะครับ
แม่นครับแม่น
เอาในฐานะเป็นข้าราชการแล้วเฮาหันมาเลี้ยงควายนี่ เริ่มต้นเฮาจั่งใดครับเฮาคิดจั่งใด
ก็เบิ่งใน YouTube ของท่านนี่ล่ะครับ
โอ้ ครับผม
แฟนเพจ
ครับผม
ยามใดกูสิหาผู้ได้เนาะคิดอยู่
<laughs> บัดนี้เฮ็ดได้แล้ว
เฮ็ดได้แล้วก็เลยโทรเลยหาได้เลยโทรเลยนะ
อ๋อ ครับผมก็ หลักๆเฮาแบ่งพี่แบ่งน้องเฮาไปเลี้ยงเนาะ
แม่นครับ
นะครับผมก็คือเพราะว่าเพจของผมก็
เปิดธรรมดา
เพื่อพี่เพื่อน้องนั่นล่ะพี่น้องเฮา
หารายได้เสริมไปแน่
ครับผม จริงๆแล้วสำหรับผมผมเฮ็ดคลิปไปผมก็ บ่ได้ตินะครับ พี่น้องผมว่าควายทุกตัววัวทุกตัวเพิ่นมี ค่ามีคุณหมดนะครับ เพราะนั้นผมจะบ่ไปอันนี้ของผู้ใดนะครับ พี่น้อง
ฝากติดตามของยังก่อฮัก ก่อนฮัก
คนค้นชีวิตนะครับผมก็
คนชีวิต ครับ
ก็ดีใจนะครับผมแม้แต่ เป็นเพื่อนร่วมอาชีพนะครับเพิ่นก็หันมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายย้อนเขามาเบิ่งคลิปนะครับผมก็ฝากพี่น้องไว้นะครับผมมีหยังก็ซื้อฟาร์ม
นัดนาฟาร์ม
นัดนาฟาร์มบ้านหนองโก ตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับฝากพี่ฝากน้องไว้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ควายทุกตัววัวทุกล่างเพิ่นมีคุณค่ามีชีวิตมีค่ามีคุณหากเราเลี้ยงเพื่อให้ชีวิตวันหนึ่งเขาจะให้ชีวิตที่ดีตอบแทนเราหากเราทำเพื่อการค้ามันก็จะมีทั้งกำไรและขาดทุนครับเอาฝากไว้ส่ำนี้เนาะอาจารย์เนาะ
โอ้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ